สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Chivalry 2 นะครับก็เป็นเกมแนวต่อสู้รบราฆ่าฟันกันโดยจะเป็นเน้นในส่วนของการใช้อาวุธระยะประชิดนะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากนะครับเพิ่งซึ่งผมก็เพิ่ง tutorial เสร็จนะเออลองลองลองเล่นดูสนุกดีโอเคซึ่งก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของเกมนี้นะครับไม่ใช่เกมฟรีไปแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ผมเห็นแล้วน่าสนใจดีก็เลยลองซื้อมาเล่นดูนะครับเป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกดีต่อทรงต่อสู้อุ้ยมีหลายอาชีพด้วยซึ่งผมก็เพิ่ง tutorial เสร็จนะฮะก็กด play เลยแล้วกัน อู้เขาเล่นได้ถึงหกสิบสี่คนเลยฮะโอ้ยมันต้องลองแล้วล่ะครับอย่างเงี้ยจริงเรียกได้ว่านี่เป็นเกมแรกของผมเลยนะเออผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ <laughs> ไม่เคยเล่นแบบ multiplayer เลย warm อย่างเดียวฝึกกับ bot นะฮะว้าวก็เป็นเกมแนวสงครามแบบสมัยก่อนเนาะก็คือแบบไม่ได้มีแบบปืนกลอะไรยิงกันนะก็เป็นแบบอาจจะมีธนงธนูบ้างแต่ก็เน้นการต่อสู้โดยใช้อาวุธดาบ มีดอะไรต่างๆเป็นหลักนะฮะ ซึ่งภาพเกมก็โอเคนะนี่ก็เป็นภาคสองเนาะ อันนี้เป็นหมวดอะไรเนี่ยไม่รู้ครับรู้แค่ว่าเราต้องฆ่าศัตรูอ่ะเราจะเกิดภายในสองวิ อ่ะโอเคเราเกิดอ่ะ อ่ะอ๋อนี่ตัวเราเหรออ๋อไม่ต้องเลือกอาวุธด้วยเหรอซึ่งเกมนี้สามารถกด P นะครับเล่นแบบนี้ก็ได้นะฮะซึ่งมันไม่เร้าใจแบบ gongza ต้องเล่นแบบนี้ Stop the Siege Tower อ๋อต้องเราต้องทำลายนั่นเหรอโอเคไปฮะลุย กด C กด C เออสวัสดีครับเพื่อนอืมโดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีก่อนอย่าอย่าลุมอย่าลุมอย่าอย่าเพิ่ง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 ใจเย็นปุ๊ด โอ้จะเออ เออกูจะ มามาจะตายแล้วแต่ผมเนี่ยผมจะตายแล้วโอ้ เรามีสองคืออะไรเนี่ย สองคืออ๋อ ดาบเหรอมีดเหรอสามนี่คืออะไรนี่คือเราเพิ่งเล่นครั้งแรกอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อกับดักปะ Objective fail อ้าว
You louts, the Agathian towers are at the wall!
นี่คือวางแล้ว อ๋ออ๋อโอเค ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย
Soldiers, defend the fort walls!
เพื่อน สวัสดีเพื่อน ตีแล้วทีโอ้โอ้เออ เออเอาโอ้โหผมโดนยำครับคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ยเอ้ย ไปฮะอู้เกิดแบบเท่ด้วย เอาตัวนี้ก่อนเลยเอาตัวเอาโดนโดนเพื่อนอุ้ยตีกันเองตีกันเองมั้งล่ะเพื่อนตีกันเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบ้าว้าว เอาก่อนไหมเพื่อน เออ เออโดนดิครับมาดิครับหนึ่งหนึ่งอะสู้ได้อยู่เออสวยเพื่อนขอบคุณมาก เราต้องเล่นกันแบบเป็นหมู่คณะ มันมีเตะด้วยนี่หว่า โอ้โหตีโดน เออเออบล็อกได้เอาโอ้โห อะไรใครตีผมวะ โอเค ตีกันเองนั่นแหละ เกมนี้คือเกมตีกันเองครับ <laughs> เออเดี๋ยวเราลองเล่นแบบกดตัว พี บ้างดิ <laughs> เผื่อจะเล่นง่ายขึ้นรู้สึกว่ามีการปาอาวุธได้ด้วยเนาะ เนี่ยกดกดปาอาวุธได้นะ นี่แน่โอ้โหปามีแรงปาแค่นี้เหรอโอเค โอเคตีก่อน เออ ตีไปดิมา โอ้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ มันจะตายคลานคลานคลานเหรอเพื่อนฮะอืมมา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อ้าวโดนลุมอีกแล้ว <laughs> ผมว่าเป็นหนึ่งเกมที่เร้าใจนะชอบชอบไปลุยฮะลุย เราจะไปกันเป็นแก๊งเรามีฮิวมีหกหกนี่อะไรอะระเบิดเหรอ อ๋อหมัดโอ้โหอันนี้ก็จะเทพเกินไป <laughs> เขาเอาดาบมาฟันกันเราเอาหมัดมาสู้ก็คงเออ โอ้ เออ เออ อยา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  เออกันได้ โอ้โหวิ่งเขาวิ่งมา เขาวิ่งมาอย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 าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราควรฮิวก่อนไหมฮิวก่อนให้ฮิวก่อน ลุยมัน โอ้ นี่ตีตีหลังตีหลัง อืมโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นเต็มไม่น่าจะหมดเต็มไม่น่าจะหมด โอ้ยโดนเพื่อนโทษที
This is not good.
โอ้ เออ เออมา อืมโอ้เหอะ เออมา เออมา โอ้โดนเพื่อนโอ้โดนแต่เพื่อนเนี่ย
I cannot.
อะไรอะไรติดวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรติดอะไรติดหน้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
I don't think so.
ฮิวฮิวก่อนไหมเอาฮิวใช่ไหมโอเค
It won't work.
เรากด G ปาใส่ไม่ปาใส่หน้าเลยครับมา เออ อู้ เออโดนไปหนึ่งหนึ่งโดนอีกหนึ่งโอ้โหศัตรูเยอะจังวะ โอ้ตีติดตีติด ตีติดมันขึ้นข้างบน โอ้ เออ คุณต้องเข้าใจนะว่าเราเพิ่งเลเวลหนึ่งนะเราจะเราจะไปเทพเลยก็คงไม่ได้นะครับโอ้นี่มันมันสามารถเอาไปฟันกับคนได้ด้วยเหรอไอ้มีดเนี่ย ไอ้มีดเล็กๆนี่คือสู้คนได้ด้วยเหรอฮะลุมฮะลุมลุม เกมลุมแห่งปีตีกันเองด้วยโอ้โหตีกันเองทำไมเพื่อน มันเก็บได้ปะได้ด้วยนี่หว่าอ่าฮะโอเค อันนี้คือดันเอ้ยมันดันไปแล้วนี่หว่าเราต้องเราต้องตีเหรอครับหรือว่าไงนี่วางไว้เลยอ่าให้ตูมาโอเคโยนยาไปด้วย
I don't think so.
โอเคเพื่อนเราก็ เน้นปลาเน้นเน้นปลาไม่โดนด้วยมา เออ แทงเข้าไปหนึ่งทีเต็มหัวบาน สวยอยู่สวยสวยอยู่โอ้โหวุ่นวุ่นวายแทงตายหนึ่งตายหนึ่ง ไม่โดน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 กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ไอ้นี่ healing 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 โอเค เราเก็บเราเก็บเกาะยาตัวเองได้ด้วยเหรอเออดีว่ะ ศัตรูศัตรูมาศัตรูมา อืม เออ อุ้ยโดนลุมอย่างนี้ไม่รอดฮะ <laughs> ลุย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  อ๋ออ๋อผมวิ่งเตะอะไรเนี่ย เอ้ยมันเอ้ยตะโกนตะโกนแต่ผมโดนอะไรวะผมโดนอะไรวะ ฮิวก่อนฮิวก่อนเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ เลือดหายไปเยอะมาก เดี๋ยวนะศัตรูอยู่นี่ศัตรูอยู่นี่ศัตรูอยู่นี่ ปาปาใส่เลย <laughs> ปาใส่เลย โอ้ไปไม่ได้อ่ะเราโอ้ธนูนี่หว่า ธนูยิงมา no bandage อีกโอเคตายหนึ่งสวย เราต้องกันอ่ะเราต้องกันไว้แล้วเราจะดันเราจะกันยังไงอ่ะ ประตูอยู่ข้างบนนี่หว่ามาแล้วมาแล้วเอาเอาเอาตัวนี้ก่อน ตีเอาไม่โดนนี่อ่ะอย่าอย่า อย่าเพื่อนโดนโดนโดนเพื่อนฮะโดนเพื่อน มันดันมันดันมันดัน ตีนาที ตี สวยตายโอเคโอ้ไฟไหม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 ้ ต้องดันอ่ะต้องดันต้องไปช่วยเพื่อน ไอ้ข้างบนนั้นก็ไม่จบสักทีเดี๋ยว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  เออโอ้โอ้เออเออ ก็มาดิครับ โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุมถอยก่อนถอยก่อนเออไม่มี bandage ผู้เล่นเลเวลหนึ่งนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ <laughs> มามามาทำไมดาบเขายาว ยาวโอเคหัวขาดไปเพื่อน เออโดนเพื่อนอีกแล้ว เป็นผู้เล่นเลเวลหนึ่งมันก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ <laughs> ทุกเกมแหละผมเชื่อว่าทุกเกมเป็นหมดแล้ว อะ <laughs> เออ ก็มาเอาได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วเอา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 อะไรวะ โหท่าตายผมโคตรเท่เลยโคตรทหารใหม่ โอ้เพื่อนเขามีแต่เอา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 เพื่อนใจเย็นดิ มีท่า spin attack ด้วยเหรอเฮ้ยวิ่งใส่อย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะไม่เคยทำเอาหน่อย เอาหน่อย เออ เออมา ตีสักทีดิ เอา โอ้โอ้โอ้ โอ้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนอ๋อโดนโดนศัตรูใช่ไหม โอ้ โอ้เออ ให้ฮิวหน่อยก็ไม่ได้ ป้องกันพระราชาของเรา ไปเลย เฮ้ยเอาเขาวิ่งตีเลยเหรอเพื่อน เฮ้ยใจมันได้ เออ ตีทีเออ สักทีไหมเพื่อนโอ้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เออโดนเอาโดนเพื่อนฮะ เออได้หนึ่ง ได้อีกหนึ่งมาล่ะ เราหมาหมู่ เราหมาหมู่ เออ โอ้ ถีบสักทีเออ ปกป้องพระราชาของเราพระราชาเราทำไมมันสดจังวะพระราชาเราเนี่ย สดจัดจังพระราชา โอเค แทงสักทีดิ นี่สักที ตายยากซะด้วยอ๋อ โอ้มาเฮ้อเออไม่ยอม ผมไม่ยอมทิ้งอาวุธอ่ะผมทิ้งแล้วก็ได้เออเรียบร้อย defeat โอ้โห defeat แบบรัวๆ <laughs> มีสลับฝั่งปะ อ๋อด่านใหม่เลยเหรอ up level ไม่ up ด้วยฮะ <laughs> ลำบากจัด เอ้ยลุยต่อลุยต่อ เกมมันก็ดูแบบมีแบบเรียกว่าไงนะมี story ดีนะครับก่อนจะลุยกันทีนี้ต้องแบบ ปลุกปลุกพลัง แต่ผมเลเวลหนึ่งนะครับปลุกพลังก็ไม่ไหวจริงๆมาครับ ทุกคนเตรียมตัวลุย เรามากันเป็นหมู่คณะ Let's go เราสู้เพื่อ เพื่อเพื่อราชาของเราครับ ไปครับทุกคนก่อเท่มากเลยทำไมผมก่อ งองแงงมากมากด พี ดีกว่า ลุย เย้ โหฉากเปิดโคตรสุดเท่ เอาทีละตัวทีละตัวก่อนโอ้โหผม นี่ล่ะแทงมันเอาสดอย่างนี้ก็ตายดิครับสดอย่างนี้ก็ตายโอเค เราลองเล่นแบบนี้บ้างไหม <laughs> ลองเล่นอย่างนี้บ้างไหมเผื่อจะดีขึ้นเผื่อดีขึ้นอย่าอย่า อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะอย่าอย่าเพื่อน โอ้ โอ้สวยมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปฮะดันดันดัน move the payload โยนยาไปแล้วโยนยาไป แล้วโยนยาไปแล้วคืออ๋อคนอื่นเก็บเหรอครับอ๋อ เราต้องดันใช่ไหมอุ้ย มีการยิงอะไรมาด้วยไปไปไป move move the payload เฮ้ย pushing pushing ฮะ ไป เออโอ้ ถอยก่อนถอยก่อนเลือดเลือดหมดแล้วเลือดหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี bandage ด้วยอ่ะไม่เป็นไรเราดันไปกับเพื่อนฮะ push the payload ไปกับเพื่อน ไปฮะไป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 ผมว่าเล่นอย่างนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ มองไม่ค่อยออกอืม เออผมตายแล้วครับดูเลือดเดี๋ยวไม่มีเลือดแล้วมันมาแล้วครับมันมาแล้วโอเค เอามีดแรกมาก่อน อ่าฮะอย่าอย่า ปาใส่ไม่โดนด้วยดิ เออ เออโอ้ โอ้
Can't. I can't.
โอ้
Nothing doing.
ผมทำอะไรไม่ได้เลยต้องหาหมอ นี่คือเราทำอะไรไม่ได้เหรอ โอ้คือเราตายเหรอหรือว่าไง ต้องให้เพื่อนช่วยเหรอครับหรือว่าไง น่าใช่แหละ เอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตายเอาให้ตายโอ้โห อย่าลุมเต็มหัวไปดิ โอ้ แต่เพื่อนตีโดนผม โอ้ โอ้ อย่าอย่าโอ้ เป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าเล่นนานๆคอหน้าแตกนะฮะตะโกนเหนื่อยแหละ <laughs> อยากยิงบ้างอ่ะเพื่อนอันนี้เท่จังอ่ะ ขอใช้มั่งได้ไหมโอ้ วู้ เดี๋ยว นี่คือหัวธนูเหรอฮะ อ่าโอเค <laughs> เออ แทงก็ดีดิ โอ้ เมื่อคุณนับปลาใส่เลยแล้วกัน <laughs> ก็มาดิครับ ทีสัก ทีโอ้ โอ้โอ้ แล้วเราคือเก็บเราคือเก็บแล้วเราไม่ได้ยาเหรอ เราไม่ได้ยาเหรอครับทำไมทำไม อ๋อเราต้องรอคูลดาวน์ปะอ่าใช่ ตีสักทีมา อู้โดนโดนโดนคนอื่นโดนคนอื่นมา อย่าอย่าอย่า นี่แทงช่วยเพื่อนสวยครับยืมดาบหน่อยดิเพื่อนโอเค มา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  จับจังหวะนะโอ้หุยโอ้ มันกระเด็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ <laughs> เออนี่ซ้ำด้วยซ้ำด้วยมา อะ วัด ลุย เออ ไป อ่าเน้นชาร์จผมเน้นชาร์จอ้อโดนโดนเพื่อนฮะโดนทีเพื่อน ผมไม่ได้ตั้งใจ ไป ไป โอ้โดนกระจายหมดอะโอ้โดนว่ะโดนเพื่อนโดนศัตรูโดนทุกอย่าง ศัตรูดันกันมาอีกแล้ว เอามีดไปเลยหนึ่งทีเอาโดนด้วยไงล่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ตีสักที เอ้าโดนเพื่อนขอบคุณครับเออได้อยู่ ได้อยู่คือโดนเพื่อนฮะได้อยู่เนี่ย เอาดันแล้วนะโอเค สวยเพื่อนสวยสวยไปต่อไปต่ออ่ะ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 อย่าอ่ะดันผมทำไมเนี่ย
Capture the town square in the name of Ulrich!
โอเคสวย ลุยลุย ไปครับวิ่งไปคนแรกตายคนแรกใช่ไหมล่ะ ไปไหนแล้วเพื่อน ตีน่าสวยอยู่ ตีสวยอยู่มา มาเริ่มเล่นเป็นเริ่มเล่นเป็นไอ้นั่นเขาอะไรน่ะเดี๋ยวนะ อะไร อะ อะ อ๋อนี่คือชาวบ้านโอ้สุดยอดผมฆ่าชาวบ้านตาย <laughs> ก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเดินหนีเราไปว่าอ๋อคือชาวบ้านเนี่ยอ๋อแบบชาวบ้านกำลังวิ่งหนีนะเพื่อนเราก็ไปฟันเหมือนกันแหละอ่าเพื่อนเราเออพอกันแหละ ชาวบ้านชาวบ้าน <laughs> เออเราเก่งกับชาวบ้าน มาเลยครับ ตีโอ้ เออ
Fights on.
นี่อะเก่งไงตีชาวบ้านผมว่า <laughs> อ๋อต้องดันไปยึดตรงนั้นใช่ไหม ตีเอ้าไม่โดน เออเอาโดนเพื่อนฮะ โอ
This is not good.
้
This is not good.
This is not good This is not good เลยครับเพื่อนโอเค สับหัวแล้วตึงอย่างสวยช็อตนี้ โอเค ลุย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 
So much more to conquer.
โอเค ยึดจุดได้แล้วยึดจุด โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงนะเราต้อง โดดใส่โดดใส่โดดโดดใส่อู้อู้อู้ เออแล้วผมวางมั่วหมดแล้วตอนนี้
I cannot.
โอเครอก่อนรอก่อนรอก่อน เราเยอะกว่าปะเราเยอะกว่าดิ เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า ไปช่วยเพื่อนก่อน นี่ล่ะแทงเข้าไป นี่โดนไปหนึ่งทีสวยโอเค เออ ปาดหัวขาดไป อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวจุดก่อนเดี๋ยวจุดก่อน โอเค ตายตายตายสวยอยู่ ตีเข้าไปหนึ่งที เออโดนเข้าไปหนึ่งที เกมลุมแห่งปีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
I can't.
โอเคโยนยาให้เพื่อนก่อน
This is bad.
นี่เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่า เราเยอะกว่า แทงเข้าไปหนึ่งทีสวยฮะ โอ้ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ผมล้มเพื่อนชุบอ้าวเพื่อนชุบไม่ทัน ขว้างไปแล้วไปอาวุธเยอะอ่ะไป เอออยู่ช่วงการขว้าง ขว้างไป มาเลยเพื่อนโดนฮะโดนเพื่อนฮะมาโอเค หยิบทุกอย่างที่ขวางหน้า อันนี้หมดยังอ่ะเขาตีกันหมดยังหมดแล้วนะโอเค อันนี้เราเล่นข้างๆไม่ได้นะโอเคโอ้ ตีโดนหัวเพื่อนเออเออ ตี ตี ตีถามจริงโดนใครบ้างก็ไม่รู้ตีไปก่อน โอเคฮีนก่อน โอเค โหแบบแคบมากอันนี้ โอ้โห ดาบมันไกลอะดาบมันไกลงั้นปาใส่โอ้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 ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ตายไหม โอ้ยังรอดอยู่ resupply resupply นี่ก็เติมอะไรอะเติมยาไงล่ะ โอเค ดีเรื่อยๆปะ
I can't. It won't work.
อ๋อก็โอเคนะอย่างงี้ไปเรามีมีดเล็กๆเดี๋ยวรอเพื่อนตายฮะเดี๋ยวก็ได้ใช้มันใหม่ ต่อยสักทีเออต่อยด้วยมาโอ้โอ้ได้มาแล้วได้มาแล้วได้ javelin มาแล้ว javelin แทงเข้าไป แทง อีกทีดิตายสวยอยู่สวยอยู่ โอ้โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แทงโอ้ นี่แทงหัวกระบาล ตีเข้าไป เออ งั้น ปาใส่เลยครับแปดสิบห้า เออ ตี ตายดิเพื่อน ตายดิโอ้อะไรวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว นี่ปลาอะไรปลาเก้าอี้เหรอเออไฟไหม้ตายข้างบนหนูอยากปีนบันไดขึ้นไปข้างบนยังเลย เพื่อนเราปีนเพื่อนเราปีนเพื่อนเราปีน ไปดิไปด้วยกันไปด้วยกัน ปีนบันไดปีนบันไดปีนบันไดเร็ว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 ไปเร็ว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  ไปฮะไปไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนอ่า แบบยุคสงครามครับไม่จะตีกันทีต้องปีนขึ้นบันไดฮะมา ตีหนึ่งที เออโดน ตีโอเคสวยเอาแขนขาดยังสู้เหรอครับ ยังยังโอ้ใช่ครับยังสู้อยู่เพื่อนต้องทำลายใช่ไหม โอเคเพื่อนระวังแล้วเพื่อนระวังแล้ว ตีโอ้โห ว้าวโอเค เออปันก่อนได้เปรียบ ปันก่อนได้เปรียบปันก่อนได้เปรียบ โอ้โอ้โอ้ ฮีนก่อนฮีนก่อน ฮีนก่อนได้เปรียบเช่นกันเฮ้ยดาบเขาใหญ่ดีว่ะขอดาบหน่อยแล้วกันโอ้ ไม่น่าขอดาบเขาเลย จุดแรกเราระเบิดแล้วแล้วปะ น่าใช่ครับอ๋อทีมเราโถมไม่ขวาก่อนผมก็มาตีซ้ายอยู่คนเดียว เอาหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ ตีเข้ามาสวยครับมองแล้วว่าเราต้องลุมฮะเกมนี้ลุมกันนี่โอกาสชนะเยอะแน่นอน นักธนูนักธนู นักธนูเหรอ ตีเข้าไป เออ ตีเข้าไปโอ้ โยนโยน ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้ฮิวฮิวฮิวไม่ขึ้น โดนปลาโดนปลามีดใส่แล้วฮะสวัสดีเพื่อนตี สักทีดิโอ้โหโอ้อ๋อโดนโดนโดนฮะโดนเพื่อน
I cannot.
โอเคเปิดทางเปิดทาง ตีโดนใครไม่รู้ โดนศัตรูแหละ อ่านี่กับโดนเพื่อนอยู่ ตีเข้าไปหนึ่งที ไม่อ่ะโดนโดนฮะโดนเพื่อนฮะ เออโดนเพื่อนเหมือนกันโอ้ โอ้ ฮิวก่อน อ่าโอเคอ่า <laughs> กำลังฮิวเลยมาเลยครับโอ้ โอ้โห โอ้ เราไม่ได้มีคนเดียวเพื่อนเรามีหลายคนเราเน้นมาเป็นทีม ตีเข้าไปโดนเอาเรียกว่าสามแล้วเหรอเฮ้ยปลดล็อกปลดล็อกแล้วปลดล็อกอาชีพใหม่แล้วนี่ไงล่ะอ๋อดาบใหม่เหรอ เอาเลยครับปลดมา <laughs> โอเค ว้าวโอเค โดดใส่โดดใส่ ไปเลยครับ อืมไม่โดนได้ไงวะ อ๋ออะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ เออเอาฮะ เออบทจะโดนมันก็โดนมาได้อะอืมกระโดดกันใหญ่กระโดดกันใหญ่โดดกันโอ้โอ้โอ้ ฟันนาทีเอาโดนโดนเพื่อนอีกแล้วโอ้โอเค
It won't work.
ไม่มียาด้วยอ๋ออ๋อโยนยาแบบคือเก็บอ๋อคือเดินไปเก็บแล้วเลือดจะขึ้นอ๋อ ตีโดนไปหนึ่งทีโอ้อ่ะ นี่โดนแล้วโอเคสวย เพื่อนเราเองเพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง โยนยาไปโยนยาไป เออสวย ได้แล้วได้แล้วโอเค คุมกันไว้คุมกันไว้คุมกันไว้เพื่อนคุมกันไว้เอาแล้วผมเก็บอะไรมาเนี่ย javelin javelin เออ เออ แทง แทงก็ลงเออลงไปเลยเพื่อนอะ อ๋อระเบิดได้ชนะครับ <laughs> โอ้แล้วก็ตกใจกระเด็นอะไรขนาดนี้ เฮ้ยก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกดีนะ แล้วต้องสับฝั่งว่าหรือว่าจบเลยฮะ จี จี แล้วน่าจะจบแล้วปะ ว้าว สกอร์ก็เออก็โอเคแหละสำหรับอัศวินหน้าใหม่แบบผมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกดีนะก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มเวลหน่อยนะครับโอเคคร่าวๆก่อนขอเป็นอัศวินหน้าใหม่ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าน่าเล่นได้ดีขึ้น <laughs> สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้กันครับสวัสดีครับ